พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยประชาชนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 เป็นวงกว้างในขณะนี้ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากขึ้นและพบภาวะปอดอักเสบเป็นจำนวนมากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่พร้อมระบบ AI ที่พร้อมปฏิบัติงานแก่โรงพยาบาลสนามต่างๆโดยพลเรือโทวิชัยมนัสสิริวิทยาเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือและคณะผู้บริหารของกรมแพทย์ทหารเรือเป็นผู้รับพระราชทานเพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าเพื่อใช้ในการตรวจรักษาผู้ป่วย covid19 ที่พบภาวะปอดอักเสบมีความจำเป็นต้องได้รับการตรวจภาพรังสีปอดให้ทันท่วงทีเพื่อคัดแยกผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาพยาบาลเร็วขึ้นลดระยะเวลาในการรักษาพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิตซึ่งทางโรงพยาบาลจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษาพยาบาลและลดอัตราการเสียชีวิตและเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค covid19 ลดลงจะนำเครื่องเอ็กซเรย์แบบเคลื่อนที่พระราชทานนี้ไปใช้และอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลแม่ข่ายและนำออกมาใช้งานในภาคสนามเมื่อมีภารกิจใหม่ต่อไป